Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
และแพทนี้บอกจะเอาไอเทมซับของซับออกไม่เห็นเอาออกเลยวะ งง ลืม ซับมันมาปะเนี่ย อ๋อแค่ติดวงไม่ได้เหรอ โอ้มึงเอาฮิวมาด้วย เอากับมึงสิ โอ้มอไฟอะไรเนี่ยมอไฟทรงเวทด้วยโอ้โหมอไฟเวทอีก อร่อยเหาะ โอ้ยโดนอยู่นี่วะ เฮ้ยเจ็บ อย่าแฟดมา skill หนึ่งกูนะอันแน่รู้หรอก เอาลืม มีแชทแบบ เอาไปเลยนึงเอาไว้เล่นยาวๆเล่นกันยาวๆเนาะ ล่อมันเดี๋ยวมันจะหิวเราแน่นอนแล้วเราจะรอดเว้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยแฟดมาเอาเวอร์ไปน้อง เสียแฟดเสียแฟด เฮ้ยป่าไว้ให้ป่าไว้ก่อนเฮ้ย ลีซินตัวนี้มันช่ำชองเชี่ยวชาญชาติชั่วจังเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้ถ้าเป็นกูเป็นไดอาน่ากูแฟดใส่ skill หนึ่งแล้ว นาใน Wild Rift เป็นไงบ้างพี่รู้สึกว่าตัวมัน โอเคนะแต่มันไม่ได้เก่งมากถึงขนาดว่ามาซิกเอามาแดน เก็บ stack น้อยชิบหายเลยกู เจ็บ น่าจะมีวอร์ดอยู่นะ โดนได้ยังไงวะ เอ้ยลีซินไม่เอาเตะกูแล้ว เอาเฉย เอาเฉยเลย ไปอย่างนั้น ยังไงถ้าเพื่อนเราก็ได้เลือดอยู่ดีนะไอ้ได้เงินอยู่ดีผู้ผิด งั้นเราลาได้เต็มที่ครับ นี่ไงเต็ม ถอยก่อนเจ็บ เดี๋ยวนะ skill 3อ่ะ โอ้โห อ้าว กำลังสงสัยเลยว่ามันมีวอร์ดไหม กูหมดความสงสัยเลยช็อตนี้กูหมดความสงสัยเลย คิดว่ามันจะมีไหมวะ มึง skill หนึ่งใส่กูกูก็ตายแล้ว แต่มึง ulti เลย ใจคอมึงอำมหิตไปไหนเนี่ย ว่าบอยจริงๆ เอาไป ไปกันต่ออุ้ยยาโอยาโอ It is possible with you ตายแค่นั้นเอง
An enemy.
มันต้องเบอร์ไหน
Bottom turret is under attack.
มันต้องเบอร์ไหน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้แม่งอินเซไคไอ้สัตว์ พุ่งกูทีเดียวกูไปต่างโลกเลยเวน มึงจะตายนะเพื่อนมึงตายได้เลยนะเพื่อนโอ้โหมึงโดดใส่ด้วยโอ้ใจคอมึงนี่
Ally slain.
มึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย
Ally slain.
ที่มึงเป็นคนโอ้ยหยอกล้อเล่น อย่าเข้ามาอย่ามาหากู โอ้โหแม่งเอ้ยคิดว่าไม่พอพอซะงั้น
The Enchanted Ensemble and Infernal Dragon have spawned.
วนตามไปอีกตัวหนึ่ง
Middle turret
ใช้ skill 3แล้วจบ
Top turret is under attack. Enemy killing spree.
กูพูดไม่ได้ขาดคำเลยอะ หนทางในการเล่น Veiga sup กูมันเดือดร้อนชีวิตจังเลยวะ มัน
Middle turret is under attack.
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ลงไปล่างกันบ้างเหรอวะคือเมื่อกี้คือกูคือมึงโยเนะมึงขึ้นมาบนเหรอ โยเนะนะ มึงรังเกียจอะไรกูว่ามา เกลียดอะไรกูวะ โอ้ตรงนี้มี
Enemy team has slain the Enchanted Ensemble. Enemy team has summoned the Enchanted Ensemble in mid lane.
เราเรียกมากลาง เลย
Your team has slain the dragon.
แน่ ป้าใส่เขาซะด้วย กูอย่างชอบเลย AD สายซ่าเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆน้อง น้องเอาดีๆน้องน้องเอาดีๆน้องเอาดีๆไม่งั้นโดนชัตดาวน์น้อง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอันนี้หวานเจี๊ยบ กลับ พอแล้ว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 รู้แล้วว่าเก่งพอแล้ว ไอชิบหายเอ้ยพอแล้วไอเชี่ยเดี๋ยวตาย โอ้โหมึงนี่มัน เขา FC พี่เปล่ามึงก็ FC กูเกินไอเวน มึงก็โอ้โห เฮ้ยแต่ทรงผมมาเงินผมนำทรงผมมา AD ไม่เกิดอะไร ดูสกอร์ AD พี่หน่อยครับหนู013เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงเก็บตัวน้องอยู่ในช่วงเก็บตัวให้เขาไปให้เขาไปเขาชนถึงมึงตายเลยนะมึงมาอยู่ที่เดียวกูเนี่ย แล้วดูมันเล่นดิ แล้วมึงดูมันเล่นดิ ลาก่อยใน3 2 1ไป
You have slain an enemy.
บึ้ม เฮ้ยหยอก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 
Ally slain.
เนี่ยกูอย่างนี้มึงเงินก็โถมใส่กูรัวๆอันแน่ มันให้กลับบ้านซะด้วยน่ากลัวจัง ไอ้เหี้ยแม่งเอาจริงแม่งเอาแล้วแม่งเอาจริง กดอะไรกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ไปอีกเอาเข้าไปเอา โอ้โหมึงกดอะไรกูเนี่ย quest กูยังไม่เต็มอีกเหรอ พ่อหนุ่ม เดี๋ยวมึงรอกูขออีก5 นาที stack กูเกิน150เมื่อไหร่เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง เฮ้ยรีซินมาแล้วรีซินเอาแล้วเอ้ยแน่หลบสวย นั่นไงล่ะภาพที่กูคิดไว้เลย โอเค โอเคมีการฮีนกันเกิดขึ้น โอเคครบแล้ว stack ต่อไปก็90กว่า เจ็บเจ็บเจ็บใช่กลัวเจ็บ ulti เลยปะเนี่ย บึม ปิดโอ้โหเตะได้สวยนะแต่แบบนั่นแหละ เป็นไงล่ะกงสวยไหมน้องกงสวยไหมครับ เดี๋ยว ulti เดี๋ยวมัน ulti สักพักมันจะ ulti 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 เข้าไหมไม่เข้าด้วยโอเค ป่ายังไม่เอา มังกรเอาไม่ได้ ร่างตาย ตายปอมก็ไม่รอด ไอ้เหี้ยคู่หูพี่น้อง โดน full combo ว่าร้องไห้ บนใครโดนอีกเนี่ยโอ้โห mid lane ก็3ตัว เฮ้ยน้องอย่าเหลืองน้องอย่าเหลืองน้องน้องอย่าเหลืองน้องอย่าเหลืองน้อง ตายกูหน่อยตายกูหน่อยตายกูหน่อย เอาเข้ามาดิสัตว์มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิน้องมึงเข้ามาดิ อย่าเหลืองน้องอย่าเหลืองพี่ขอร้อง แม่ โอ้ชิบหายแล้ว แง่มึงอ่ะ บึม โอ้ยไม่กดแข็งวะเมื่อกี้ กูห่วงแข็งทำไมนี่ กูห่วงแข็งทำไมอ่ะไม่กูห่วงแข็งเฮ้ยเขามาลุกกันล่างมึงเอามังกรดีเพื่อนมึงเห็นไหมว่าเขาอยู่สร้าง3ตัวมึงเอามังกรดีเพื่อน มึงเช็คก็อ้อโดนตายแตกไปอีกโดนอันตีไปด้วยโอ้ เออบนก็3ตัว โอ้มึงดูว่ากูเจออะไรวันวะ1 AD ก็04โอ้ย กูต้องมาเจออะไรเนี่ยเราโดนอีกแล้วแข็งไป โดนไปอีกเอาเข้าไปเอาเข้าไป แข็งแล้วกันนะ ยัง เฮ้ยบ้านกูหนึ่งโอ้โห ถ้ามึงยังไม่ได้ถ้ามึงยังไม่ได้ ก็แปลว่ามึงไม่ได้ไอ้เชี่ยเอ้ยอย่าบอกว่าโดดใส่โอ้โหถ้ามึงโดดใส่ใจมึงได้มากเลย
The enemy team has slain the dragon.
โอ้โห กู
Bottom turret is under attack.
อันตีมา โอ้โห damage มึงไปไหนเนี่ย เล่นสายเวทซะด้วยไอ้เหี้ยสายปกติก็ไม่เอา โอ้ยมึงมีเวท 3-4 ตัวแล้วมึงจะเอาเวทอีกทำไม ฝั่งนู้นออกกลางเวทคุ้มชิบหายแล้วมั้งไอ้เวทเอ้ย ทำทำไม ทำทำไมวะ โอ้ย คือมึงมีเวทแล้วเนี่ยมีกูมีกลางมีบนมีป่ามึงยังจะเล่นเวทอีกเหรอ เอดีโอ้โหแล้วแม่งไปสุดทางด้วยโอ้ my goodness ไม่รู้ทำไมอ่ะ
On my way.
ดาน่าเช็คดิ ไม่มี โอ้อันแน่ เช็คเรตติ้งทั้งนั้น เวทกูเริ่มมาแล้วนะแต่ก็ไม่เพียงพอจริงๆ นี่กูต้องแบกเบอร์ไหนวะเนี่ย กูไม่เข้าใจแบบ มากๆเลยว่าแบบ
You have slain an enemy.
ทำทำไมกันเนี่ย โอ้ยมึงให้ซับแบกนี่มึงต้องพิจารณาแล้ว มันไม่ใช่แล้วมันบอกคือ เฮ้ยจานตีเลยเอาใจเย็นดิ โอ้ย โอ้โหแล้วดูมันเอากูเนี่ยแล้วกูรอดเฉย what the fuck โอ้ไม่รอดแล้ว โอ้แล้วมึงดู damage มันดิมึงดู damage AD กูดิ โอ้ยกูไม่รู้ไอ้ควาย ulti มาโอเคหลบสวย ตายอยู่ดี ตายไปอีกตัวนึงเออเอาเข้าไปกลัวไม่คุ้มไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
Ally slain.
ออกมาแทงตูดพ่อมึงเหรอลิดเบนเนี่ย ไอ้เหี้ยเวท4ตัวแล้วยังจะออกลิดเบนอีก มึงบ้าหรือเปล่า เอาหูไว้กั้นสมองเฉยๆหรือไงว่ากูงง
Baron Nashor.
ทำไมวะ
Enemy turret destroyed.
มึงสมเพชกันบ้างไหมเนี่ยเหี้ยให้แบบให้ support แบบ ได้เงินเยอะสุดเนี่ยฮะ kill เยอะสุดเนี่ยมึงรู้สึกอะไรกันบ้างไหมมีแค่ป่าคนเดียวที่พอจะเล่นได้เหี้ยที่เหลือมึงอะไรกันเนี่ย เออ ป่ายังพอไหวอยู่ เหลือแม่ง มังกรตัวสุดท้ายไม่ต้องไฟก็ได้ทำเวฟเอา
Top turret is under attack.
โอ้มันมาไฟเดียวจบเลยนะเนี่ย ตายมันพ้นชนตายแน่นอน โอเคดีมันยังเซตไฟได้ดี ตายไหมโอเคกูอีกแล้วกูรับจบอีกแล้ว
Shut down.
มึง
Enemy rampage.
กูไม่อยู่ตายกันอีก
Ally slain.
คนไม่ครบมึงคนไม่ครบ
Enemy slain.
เอาตัวบัง เออป่าทำดีอันนี้ทำดีป่าทำดีอันนี้สวยแต่ที่เหลือ เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่มี เอามาอีกเอามา
Enemy bottom turret.
มึงกดทำไมเนี่ย
Turret lost.
กลัวไม่รู้เหรอไอสัตว์ว่ามีสัญญา มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย โอ้ย กูคิดถูกแล้วแหละที่กูเอา Veiga มาเนี่ยทำ damage ช่วยไม่งั้นมึงโอ้ตีแต่เรา มันต้องอย่างงี้ เฮ้ยแน่หลบอ้าวโดดโดนอยู่ดี หลอก โอ้ยเกือบ ฝั่งนู้นมันก็แรงเอาแรงเอา โฟกัสแต่กูไอเวน ขายของซับเลยพี่จินอีกไม่นาน ให้ของกูฟูก่อน ให้กูมีเงินเหลือก่อนกูเอาแน่ ไอ้เชี่ย เขาลอง meta ใหม่อยู่มึงลองทำไมมึงโอ้ออกมงกุฎมาการ skill ด้วย damage มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน เอาไว้เขาจะหนึ่งหนึ่งกระเป๋าวะเนี่ย มีการเปิดมังกรก่อนด้วยเปิดมังกรก่อนด้วยเอาละมึงเช็คหรือยังเช็คหรือยังจะเอาอะเช็คหรือยัง
Enemy is godlike.
ตายกูหน่อยโอ้โหตายอยู่ดี โอเค กันไว้ให้กันไว้ให้กันไว้ให้เป็นไปได้ winnable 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 เอ้ยสัตว์เอ้ย
Enemy slain.
โอ้ย หนึ่งตามันเหนื่อยจังวะ
Down. Shut down.
ไอ้เหี้ยหนึ่งดาวมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอวะ
Enemy turret destroyed.
ให้มันจบจบไป ให้มันจบจบไป
Slain an enemy.
ไม่ชอบแบบนี้วะ มีอีกไหมนี่นี่ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวของซับชิ้นต่อไปที่กูจะออกกูจะเอาออก กูออกอะไรดีเนี่ย กูออกของแทงแม่งเลยสัตว์ <laughs> กูไม่เหลืออะไรจะเล่นแล้ว กูไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ดูสกอร์ดิ โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเวน ญาติโกโหติกามึง เฮ้ยกดไลค์คลิปให้หน่อยกดไลค์คลิปให้หน่อยทีนึงลงไปกดหน่อยระหว่างรอเนี่ยไป มันเอาบารอนแล้วมันเอาบารอนกันแล้ว ไปแล้วมาโดนตัดคนนึงได้ไหมไอ้นี่ตายฟรีปะเนี่ย เอาวันตีว่าวโอเค nice one nice one ยังเล่นได้อยู่ยังเป็นไปได้ It's still winnable โอ้ไม่พอ โอ้ยมันน่าจะอยู่แถวๆล่างเนี่ยแหละ โอ้โหกูซื้อหวยกูไม่ถูกอย่างนี้วะ ขอสักหนึ่งตัวเดินอ้อมลงมาหน่อย เดินอ้อมลงมาหน่อยนี่อ้อมด้วยไอ้เหี้ยแม่งอ้อมบูไอ้สัตว์เอ้ยรู้ดี เอา เตะกูเข้าเลยนะมึงเตะกูเข้าเลยนะกูแฟดเอาเลยนะถ้ามึงเตะ มึงปล่อยกูไว้นานมึงก็ยิ่งเจ็บเองกูพูดกันนี้แหละ แน่เอากูคล้องละเอ้ย มึงโดนด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเตะหลบเตะสวย เอ้ยไม่พอ เออโอ้โหแฟดมา <laughs> มึงแฟดสมัยเลยเหรอใจคอมึงใช้ได้วะ เอามาดูกันครับผมว่า3คนนี้จะสามารถกันบ้านได้หรือเปล่าอะ อันติ มิดไม่มี เดี๋ยวนะ AD กูไม่ออกรองเท้า เพื่อนตีบอลลอนจะครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์เพิ่งมาช่วย โอ้
Your team has slain Baron Nashor.
เขาเร่งไอเทม ถ้ามึงเร่งแล้วมึงเก่งกูไม่ว่า ไอ้เหี้ยแต่นี่มึงเข้ามาแล้วแบบมึงเลือกมาแล้วมึงมันไม่เกิดอะแล้วเล่นเวทอีกโอ้โห มึงจะมีนักเวททำไม5คนวะกูงงมากเลยเนี่ย เอามาดู ทีมเวทล้วน กูกับป่าแบกพวกมึงเองน้อง อีกสี่ ไม่ชอบจะเอาดิเข้าดิ เราไม่เข้าจริง บึ้มไปดิน้อง
An enemy.
อันแน่แน่กดใส่ซะด้วยไอ้เหี้ยกูทำ damage แท้ๆไปกวนตีนเขาอีก เอาเข้าไป รอบเนี้ยมึงชนมาเลยจบกูขอรอบเดียวนะ โอ้แรงแรง skill 2 minion หายแล้วเริ่มแรงแล้ว ด้านล่างไป เฮ้ย ulti ว่าว โอ้โหชนอีก
Slain.
ไม่รอดว่ะ
Enemy turret destroyed. Attack the Elder Dragon.
ยากเลย มันยากทั้งที่มันไม่ควรยากอะทำไมวะ
On my way.
มันยากทำไมวะ สวัสดีครับ
Your team has slain the Elder Dragon.
เอาละ พี่เองน้องพี่เอง กูเองไอสัตว์
Enemy turret destroyed.
โดนอีกโดนอีก อันแน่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 จะชนกู โดนกูอีก ชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ววะ อันแน่ เฮ้ยตีบ้านตีบ้านป่ากูตีบ้านให้แล้ว ตีบ้านไอ้เหี้ย ที่ตัด กูเหนื่อยมากเลยเหี้ยแม่งกู กว่าจะได้ดาวหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย เมตาอินเดียถือกำเนิดเหี้ยใครจะเล่นก็เล่นไอ้สัตว์กู บนน่ะกว่าจะตื่นไอ้สัตว์เอ้ยกี่ชิ้น